ทุกคนบุ๋มเอาคอนตั้งแต่เมื่อคืนนี้มาให้ดูเอาช็อตความน่ารักน่ารักของน้องนี่เอามาแค่นิดๆหน่อยๆนะ คือแบบเฉพาะที่ตัวเองชอบไงจริงๆมันเยอะมากแต่แบบขี้เกียจ <laughs> เอามาประมาณนี้น่ารักมากคือแบบว่า feel มันมันมีหมดอะทุกคนมันความน่ารักของเขาสองคน ไม่ว่าจะลูกน่ารักของป๊ายปายโอริโอที่ด่าธนดลและธนดลยิ้มหัวเราะทั้งๆที่เขาด่าตัวเองงงมาก คนด่าแต่หัวเราะ แต่ยิ้ม เออ แบบนี้ก็มีเนาะ ถ้าเป็นเราเราสวนนะเนี่ยเวอร์เราด่ากลับอะด่ามาด่ากลับไม่โกงอะแต่ธนดล พอใจพึงพอใจในสิ่งที่เขาด่าจ้า หัวเราะล่ามีความสุข happy เฉย อะไร แล้วก็บุ๋มชอบที่แม่แม่คนหนึ่งเขาบอก ชนะให้เขาให้ได้นะลูกธนดลคือฟังไม่ดีหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้ ครับ แล้วแม่เขาชี้ไปทางปลายอ่ะชนะใจเขาให้ได้นะลูกธนดลหนูหนูลืมเหรอหรือหนู หูแบบเอียปิดหูไม่ค่อยได้ยินว่าแม่เขาพูดอะไรหรือหมายถึงใครครับเฉยจ้า
ไม่ต้องให้กูจะดีกว่า
บ้าเจ้ะ
เอา
บ้าเจ้ะ
เอา
บ้าเจ้ะ
เอา บอกว่าอย่าเมาแบบนี้ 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 เอา เอาไป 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 วันหายเพื่อน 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 แพ้ใจ
เป็นบ้าสิ
ไอ้ไอ้บ๊อบ ไอ้เฮ้าเนี่ยมันบอกเป็นแต่สร้างเลย แต่มัน ไปลง มึงกับลูกน่ารักออกตลอดไม่ได้นะ ไอ้รถรุ่นนั้นรุ่นอะไรอ่ะ
เอ้ย รุ่นรุ่นนั้นรุ่น
เฮ้ย
ทำไมไม่ให้ผมเป็นคนเล่นครับผม
ลูกลูกน่ารักออก
เฮ้ย
คุณได้ทำท่านี้ไหม
อะ
ปึ๊บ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 ได้ทำไหม
คนใจลายจุ๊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 
ลูกน่ารักออกวะ ลูกน่ารักเขาออกอยู่แล้ว
ขั้นเทือนาขันมันใจหายอีกจุดไฟเผาเอ้ย
มันเป็นไฟใหม่ครับอัน
ตกใจหมดเลย
ออกลูกน่ารักอีกแล้ว เอ้า มึงเป็นหยังนี่ มึงเป็นหยังนี่ มึงเอาลูกน่ารักอีกแล้วมึงรู้วะนี่
ไม่ใช่ครับโอเคขอฝากซิงเกิลแรกของปายปายด้วยนะครับ
นะครับ ลูกน่ารักป่ะ
ต้องบนเขาแล้วหรือดี
ฮะ
สมมติมีเก้าอี้นั่งเตี้ยมีเก้าอี้นั่งเตี้ย
มึงเขาอีกูนะบ้างตะเหล่าตะกับแก้มกูนี่
หนึ่งผลงานเพลง
ฮะ
สมมติมีเก้าอี้นั่งเตี้ยมีเก้าอี้นั่งเตี้ย
มึงเขาอีกูนะบ้างตะเหล่าตะกับแก้มกูนี่ What ลูกชายสุดหล่อ
ให้ได้นะครับลูก
เอาชนะได้นะครับลูกแบบไหน อ๋อเอาชนะได้นะครับลูก อ๋อครับ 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 โอ้หาเรื่อง
อลิสอลิสไม่ต้องมาบ่อยก็ได้ลูกอลิสไม่ต้องมาบ่อยก็ได้ลูก อลิสวันนี้เส้นได้มาด้วยไหม อลิสวันนี้เส้นได้มาด้วยไหม ไม่มาใช่ไหมเส้นได้อ่ะ
ไม่ค่อยมาหรอก
ไม่ค่อยมาใช่ไหม เรียกมาบ่อยๆ